ดงนะ ต้นมะนาวนะครับนี่ มะนาว โอ้ นี่ครับ หักบ่ครับนี่ หักหรือจั่งใดนี่ หรือถืกฟันลงนี่ เออ เด้ อีกเครือหนึ่งครับ อยู่เทิง เอาเครือนี้ก่อนนะครับเนาะ เอาเครือนี้ก่อน เพิ่นก็หักลงมาให้กินนะครับเนาะ เอาใบออกก่อน อันนี้ของต้นอื่นอันนี้ โอ้ย แสดงว่าหักลงมาหลายมื้อแล้วนะครับ เบิ่งลักษณะกล้วยนะครับ ลักษณะกล้วยได้จักหวีเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าหวีนะครับ อาจจะเบิ่งลักษณะกล้วยนี่ว่าแก่บ่แก่นะครับ เบิ่งเด้อ นี่ครับ อันนี้นี่เขาสิหลุดครับนี่ ปลายมันนี่ครับ ปลายเขาหลุดแล้วนี่ ปลายเขาหลุดนั่นหมายถึงว่าเขาพร้อมที่จะสุกแล้วนะครับ พอดีว่าบ้านผมนี่ แถวนี้กระรอกหลายเลยครับ คันบ่ตัดก่อนก็คือเฮาสิบ่ทันกระรอกนะครับ เฮาก็ต้องได้กินก่อนเพิ่น บางเทื่อ บางเทื่อเพิ่นกินก่อนเฮาก็หลายนะครับ แล้วเฮาตัด ความจริงเพิ่นหักเอง สูงโพดนะครับ ย้านเฮาบ่ได้กิน ก็เลยมาให้กินก่อนนะครับ ก็ตัดไปเลยครับ ตัดเลย ตัดสูงเลยครับนะ เพราะว่าเพื่อเฮาจับโน่นนั่นแหละ บางทีเฮาอาจจะเอาไปแขวนนะครับ ไปแขวน ไปซอยออกเป็นหวี หวี 1 หวี 2 หวี 3 หวี 4 หวี 5 นะครับ แต่ละหวีก็มีจักหน่วยนี่ สอง สี่ หก แปด 10 ประมาณ 14 หน่วยนะครับ หวีหนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ หก แปด 14 11 12 12 13 12 นะครับ เฉลี่ยเป็นหวีละ 12 นะครับ หวีหนึ่ง 12 หวีหนึ่ง 13 นะครับ เฉลี่ยหวีหนึ่ง 13 ห้าหวีกะ 50 3 55 65 หน่วยนะครับ หวีนี่ เฮาก็บ่ได้ขายเด้อครับนี่ เฮาเอาไว้กินเนาะ เอาไว้กิน นี่ครับ ตัดออกมาเป็นอันนี้ครับนี่ ตัดแล้ว ต่อไปครับบัดนี้ เดี๋ยววางไว้ก่อนเนาะ ต้นครับ ต้นเขาเนี่ย เฮาสิบ่ปล่อยไว้เลยครับนี่ เพราะว่า พอเขาออกลูกนะครับ เขาก็สิตายนะครับ เขาก็จัดการเลย โดยที่ต้นเขานี่เขาก็ต้องตัดเขาลงเพื่อให้เขาเป็นปุ๋ยนะครับ และโยนใส่เหง้าเลยครับ <laughs> นะครับ ใบใดหักใบใดตายก็ตัดลงเนาะ ครับลักษณะนี้นะครับ ตัด เดี๋ยวสักพักนะครับ เขาสิลงของเขาไปปล่อยให้เขาได้เอาน้ำไปเลี้ยงต้นอื่นพร้อมนะครับบ่แม่นว่าตัดทิ่มตัดทิ่มอย่างเดียว ต้องให้เขามีน้ำไปเลี้ยงต้นอื่นพร้อมนะครับ เลี้ยงต้นอื่นแล้วต้นอื่นก็ได้อาศัยน้ำนะครับ นี่แหละพี่น้องเอ๋ยเป็นอะไร ต้นกล้วยนะครับปลูกต้นกล้วย ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ บางที่ถ้าเกิดว่าของเฮาบ่มีเฮาก็ไปซื้อจากสวนเครือข่ายนะครับ เครือข่ายเฮาก็จะมี ที่ เขาเจ้าก็ปลูกเล็กปลูกน้อยนะครับเฮาก็ไปขอซื้อมาแบ่งกันกินเครือหนึ่งเฮาก็ได้ประมาณสัก คือเฮาบ่ได้กินคุมื้อ มื้อละหวีจังซี่นะกินมื้อละหน่วยสองหน่วยจังซี่นะครับ นี่ก็ทยอยสุกไปเรื่อยกินแล้วก็ไปแบ่งกันอยู่สำนักงานนะครับ มีหาหวีก็สิแบ่งไปเรื่อยเลยครับ แบ่งบ้านนั่นบ้านนี่ข้างบ้านบ้านละหวีแบ่งกันครับแบ่งกัน เพื่อสุขภาพของ สังคมนะครับเนาะเพื่อสุขภาพสังคม ถ้าเรามีนะครับ ถ้าเรามีเฮากินแต่ผู้เดียว เฮาอิ่มผู้เดียวนะครับ สังคมหมู่พวกบ่อิ่มบ่หยัง แล้วก็ มันบ่เป็นสังคมของการแบ่งปันบ่เป็นสังคมของการเอื้อเฟื้อนะครับว่าแล้วก็ถ้ามีเฮาก็ควรแบ่งปันกันนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวก่อนไปนะครับจะให้เบิ่งจักข่าว เบิ่งจักข่าวนะครับนี่ได้ครับนะ อันนี้นี่คือต้นบักนาวนะครับนี่ต้นบักนาว แต่ว่าบ่ได้ให้เบิ่งต้นนะครับ ผมสิเบิ่งโคนครับ นี่ครับ ขุยบักพร้าว เปลือกบักหุ่ง เม็ดบักหุ่ง มันยังหว่านใส่ครับนี่ เพราะว่าเอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักครับ ปุ๋ยหมักไปในตัว หมักธรรมชาติครับนะ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ